รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
แดงขาวรักท้องถิ่นรักสิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมคุณธรรมนำชีวิต มีวินัยมีความรู้รักสามัคคี เหล่าน้องพี่ล้วนภูมิใจในสถาบัน
โรงเรียนบ้านหนองสโหนตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลหนองระเวียง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 ห่างจากตัวเมืองพิมายไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ 25 กิโลเมตร โรงเรียนบ้านหนองสโหนก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2421 โดยปลูกสร้างเป็นอาคารเรียนแบบป.1 ฉใต้ถุนเตี้ยจำนวน 2 ห้องเรียน ในที่ดินที่ประชาชนบริจาคให้ บริเวณข้างวัดหนองสโหนและย้ายมาในที่ดินปัจจุบันเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2524 มีพื้นที่ทั้งหมด 11 ไร่ 3 งาน 13 ตารางวา ตราประจำโรงเรียน สีประจำโรงเรียน แดงขาว สีแดง หมายถึงความรักท้องถิ่น รักโรงเรียน รักสิ่งแวดล้อม สีขาว หมายถึงความมีคุณธรรมจริยธรรมที่ดี ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นยางนา ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกสโหนคำขวัญโรงเรียน คุณธรรมดี มีวิชา ยึดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโน ภวังโหติ ความหมาย ผู้รู้ดีย่อมเป็นผู้เจริญ เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ เรียนรู้บูรณาการ อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มไหว้ ทักทาย แต่งกายเรียบร้อย โรงเรียนบ้าน
สำหรับการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารสถานศึกษา ดิฉันผู้บริหารโรงเรียนบ้านหนองโสนได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และกลยุทธ์การบริหารจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 5 กลยุทธ์ได้แก่ 1. การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ 2. ยกระดับความสามารถของครูในการจัดการเรียนรู้ 3. การจัดสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการเรียนรู้ 4. ส่งเสริมผู้เรียน มีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง 5. การบริหารจัดการสถานศึกษาโดยยึดหลักการมีส่วนร่วม เพื่อให้คณะครูบุคลากรทางการศึกษา ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ได้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการปฏิบัติงาน ส่วนเรื่องของการจัดการเรียนรู้ การเรียนการสอนนั้นได้มอบหมายทุกกลุ่มสาระ ได้จัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ เพื่อที่จะให้ผู้เรียนทุกคน ได้ฝึกปฏิบัติ ฝึกการเรียนรู้ตามฐานกิจกรรม 7 ฐาน ให้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อตนเอง ครอบครัวและชุมชน ดังนั้นโรงเรียนของเรามีความพร้อมที่จะได้รับการประเมินศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง ไม่ว่าจะเป็นด้านบุคลากร ด้านอาคารสถานที่ และด้านสัมพันธ์ชุมชน ทำให้มั่นใจว่าโรงเรียนของเรามีความพร้อมในการประเมิน 100% ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางธัญวีวัฒนากลางนะคะเป็นครูแกนนำ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะโรงเรียนของเรามีการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะท่านเป็นผู้ถ่ายทอดทางด้านหลักการใช้ชีวิตประจำวัน โดยใช้ทักษะหลัก3ห่วง2เงื่อนไข4มิติ3ห่วงก็คือมีความเป็นเหตุเป็นผลอันที่2ก็คือความพอประมาณอันที่3มีภูมิคุ้มกันนะคะส่วน2เงื่อนไขก็มี2อย่างคือเงื่อนไขทางด้านความรู้ กับเงื่อนไขทางด้านคุณธรรมนะคะ4มิติมิติอันแรกก็คือมิติทางด้านวัตถุมิติที่2คือมิติทางด้านสังคมมิติที่3ก็คือทางด้านสิ่งแวดล้อมมิติที่4ก็คือทางด้านวัฒนธรรมค่ะ คุณครูนะคะได้รับเงินเดือนมานะคะ คุณครูก็จะแบ่งออกมาเป็น 4 ส่วน ส่วนที่ 1 ก็คือค่าใช้จ่ายในครอบครัว คุณครูจะใช้ประมาณ 65% ส่วนที่ 2 คือเรื่องส่วนตัวนะคะ คุณครูก็จะแบ่งเอาไว้ประมาณ 20% ส่วนที่ 3 จะเป็นการออมและการศึกษาบุตรนะคะประมาณ 5% และอีกส่วนอื่นๆก็คือค่าใช้จ่ายทั่วไปนะคะประมาณ 5% โดยที่คุณครูเนี่ยจะมีการทำบัญชีในครัวเรือน สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณครูมีชีวิตที่ไม่ลำบาก อะไรที่เราไม่พอที่จะไปใช้เราก็จะตัดทิ้งนะคะค่ะ จากเรื่องเล่าที่ คุณครูได้เล่ามานะคะ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราสามารถมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ เราจะมีภูมิคุ้มกันที่ดี มีความมีเหตุมีผล มีความพอประมาณนะคะ นักเรียนต่างๆที่มาเรียนหนังสือเขาก็จะได้รับความรู้จากเรานะคะ เราสามารถผจญกับโลกโลกาภิวัตน์ในอนาคตข้างหน้า จะทำให้มนุษย์หรือสังคมในของคนไทยที่เราได้ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้มีความชีวิตที่พอเพียง มีชีวิตประจำที่ดีและมีความสุขต่อสู้กับ อะไรต่างๆที่เข้ามาทำให้เราสามารถชนะกับสิ่งต่างๆได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้า คุณครูอำไพยอดสง่า ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และปีที่ 6 ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนการสอนโดยจัดทำแผนการเรียนรู้แบบบูรณาการ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้ากับ รายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ซึ่งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง และความไม่ประมาท โดยคำนึงถึงหลักการ 3 ประการ ดังนี้ 1. ความพอประมาณ 2. ความมีเหตุผล 3. การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ภายใต้เงื่อนไขความรู้และคุณธรรม สอนให้นักเรียนเน้นเดินทางสายกลาง และดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียง พอประมาณ ค่ะ ตลอดจนต้องเป็นคนดีมีความอดทน ภาคเพียร ความพอประมาณหมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับการดำรงชีวิต การดำเนินธุรกิจอย่างพอเพียง ตามความสามารถ และศักยภาพของตนที่มีอยู่ และต้องเป็นไปอย่าง มีเหตุผลที่เหมาะสม ตลอดจนนึกถึงผลที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆ การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว เป็นการเตรียมความพร้อม ความรู้ที่จะรับผลกระทบ และการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งใกล้และไกล เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพัชรินทร์เกิดโมลี เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนแกนนำ จากโครงการขับเคลื่อน เศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์สถานศึกษานั้น ข้าพเจ้าเกิดความประทับใจในทุกๆขั้นตอนตลอดการทำงาน เพราะทุกครั้งที่นัดประชุม วางแผน เตรียมอุปกรณ์การจัดการกิจกรรม
เออ
ตลอดจนการทำกิจกรรมให้แก่น้องๆในโรงเรียนเครือข่ายนั้น
มาเอาทางนี้เลยแล้วก็ส่งให้กัน จะติดต่อกัน
ทำให้ดิฉันเห็นถึงความสามัคคีในกลุ่มของนักเรียนแกนนำ และเห็นถึงความตั้งใจในการทำกิจกรรม
เห็นไหม
ให้ความรู้แก่น้องๆ เพื่อน้องๆจะได้สามารถนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ หลังจากการมีส่วนในการจัดกิจกรรมเครือข่ายโครงการ
อ๋อเออเว้ย ฉันลืมไป
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้น จะทำงานร่วมกันกับผู้อื่น ต้องอาศัยความไว้วางใจกัน มีความเชื่อใจซึ่งกันและกัน ถึงจะทำให้งานนั้นเสร็จได้ตามจุดประสงค์ค่ะ
เหตุผลที่สถานศึกษาขอรับการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบด้านการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองสโหนได้ผ่านการประเมินและประกาศรับรองเป็นสถานศึกษาพอเพียง ปีการศึกษา 2560 ของกระทรวงศึกษาธิการ และได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเผยแพร่ สร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย การพัฒนาหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากร นักเรียนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ศึกษาดูงานศูนย์การเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านโนนกระเบื้อง หนองหัวช้างสามัคคี อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 โรงเรียนบ้านฝาผนัง อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 และโรงเรียนวัดวนาสรร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา บุรีรัมย์เขต 4 โรงเรียนได้จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดทำแผนการเรียนรู้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในรายวิชาที่สอนทุกชั้น โรงเรียนสามารถจัดการเรียนรู้บูรณาการไปยังทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และฐานการเรียนรู้ 7 ฐาน ดังนี้ 1. ฐาน 1 งาน 1 อาชีพ ข้าวเกรียบเห็ดนางฟ้า 2. ฐานหนังสือดี สู่วิถีความพอเพียง 3. ฐานโครงงานคุณธรรม 4. ฐานเห็ดนางฟ้า 5. ฐานปุ๋ยหมักชีวภาพเศษใบไม้ 6. ฐานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 7. ฐานเกษตรพอเพียง ผลความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับชุมชนหรือหน่วยงานอื่นทำให้เกิดผลสำเร็จ โดยสถานศึกษาสามารถขับเคลื่อนงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้สามารถดำเนินกิจกรรมต่างๆ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้อย่างสมบูรณ์ทั้งในส่วนของการพัฒนาด้านบุคลากร นักเรียน ด้านอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ สิ่งแวดล้อม ด้านความสัมพันธ์ชุมชนและหน่วยงานภายนอก เป็นผลให้ครูและบุคลากร ตลอดจนนักเรียนมีอุปนิสัยความพอเพียง ซึ่งเกิดจากการบ่มเพาะผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การเรียนรู้ผ่านฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้ง 7 ฐาน
แดงขาวรักท้องถิ่นรักสิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมคุณธรรมนำชีวิต มีวินัยมีความรู้รักสามัคคี เหล่าน้องพี่ล้วนภูมิใจในสถาบัน รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ซื่อสัตย์เสียสละและอดทน เศรษฐกิจพอเพียงนำชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างรวมพัฒนา น้องสโนสุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีย่อมเป็นผู้เจริญ พัฒนาวิชาการสู่ความเป็นเลิศ แหล่งกำเนิดก่อเกิดสรรสร้างคนดี